บนยอดเขาสูงที่ซ่อนความงดงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตชาวเขา คือสถานที่ทำงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน หรือ สวพส ซึ่งมีภารกิจในการดำเนินงานสนับสนุนงานโครงการหลวง และขยายองค์ความรู้สู่การพัฒนาพื้นที่สูงทั่วประเทศ เราเน้นการปลูกพืชที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างมูลค่าเพิ่ม สนับสนุนสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนบนพื้นที่สูง พร้อมทั้งส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำ และส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อีกหนึ่งภารกิจสำคัญ คือการพัฒนาอุทยานหลวงราชพฤกษ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพฤกษศาสตร์ที่ได้มาตรฐานสากล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืนกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เพื่ออนาคตที่ดีของคน ชุมชน และผืนป่า